ออนิว 1.9 ขวัญใจคนจนค่างวด 5,000 เสี่ยยะจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สจัดให้สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ขวัญใจคนจน ขวัญใจผู้ทุกข์ผู้ยาก ขวัญใจผู้มีรายได้หน่อยนะครับ อยากสิได้รถดีๆครับจักคันนะครับพ่อได้หลบแดดหลบฝนค่างวดสบายกระเป๋าเงินเดือน 10,000 11,000 12,000ซื้อได้ออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำมาหาเสี่ยยะผู้หนาลอๆผู้ใจดีๆ มีจิตใจดี มีเมตตาธรรมนำสังคม ผู้พี่เดี๋ยวจัดให้พี่น้องเอง ตามมาเบิงครับนะรถสวยขนาดไหนเบิงเอาคันนี้ครับ All New 1.9 Blue Power ปี 2017 มาพร้อมกับแม็กที่ E 37นะครับผมจัดให้ฟรี1ชุดนะบอมีค่าใช้จ่ายยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหมยางมันเก่าแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ไหมรถเดี๋ยวติดฟิล์มเฮ็ดฝ้าเฮ็ดหยังให้ดีนะครับเพราะว่ารถมันหัวแต่เข่ามายังบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดนะครับเปื้อนปะละเลยนะเปื้อนเปอะเลอะละบ่แม่นเปื้อนปะละเลยเห็นบ่เขาหัวแต่เล่นสงกรานต์แล้วแล้วเขาก็ปล่อยยึดมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับภายนงภายในงามๆเบิ่งเม็ดอาร์ตพี่ นี่อาร์ตเดิมอาร์ตสวยนะครับพี่น้องปี 2016-17 นะครับออกรถ0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านนะครับเหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้เลยนะครับผมนะผู้ใดอยากได้รถได้เรือสวยๆงามๆจักคันไปใส่ทำมาหากินไปซื้อหมองไซก็ยากมาหาเสี่ยนี่ครับมันสิยากหมองไหนยากกว่าหมองอื่นครับอ๋อหยอกหยอกเอ้ยมาโหลดมาว่าแต่บ่ติดเครดิตนะครับผมมาหากันเดี๋ยวจัดให้นะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถ0 บาทนะครับเปื้อนเด้อนะครับรถเล่าหนาสีแลนไอ้ขี่เห็นแหงขี่ดินแดงนะครับรถในบ้านในสวนเนาะพี่น้องเนาะแต่กระบะได้เนื้อกับงามๆนะคัดซี่บ่ผุเด้อนี่ กลมเบิงคัดซี่คัดซี่ยังสวยอยู่นะครับ บ้านแล้วน่าจะอยู่ทั้งขี่หินดินแดงนะครับพี่น้องครับอาจจะเป็นฝุ่นขี่ดินแดงนะครับแต่โครงสร้างของรถเดิมรถสวยนะเลขไมล์นะครับแบตหมดอีกแล้วโอ้ยรีวิวคันใดกับหมดคันนั้นนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับจังสันจังสี่เนาะเพราะว่ารถมันหัวแต่สื่อมาใหม่นะครับการล่างการหยังก็เลยยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเสี่ยยะเฝ้ามารีวิวก่อนเพราะว่าย่านพี่น้องบ่ทันรถกันนะครับก็เลยจัดให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งห้องเครื่อง นะครับ ว่าแต่รถโครงสร้างเดิมเครื่องดีเกียร์ดีจัดเอาโลดนะครับบ่ต้มบ่ตั๋วครับนะสวยบางเดิมนะครับฝากระโปรงมีการถอดนะครับเคยเข้มสีฝากระโปรงมาแต่ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเดี๋ยวแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เครื่องยังใสๆอยู่นะครับไม่รีไม่แมปไม่อุด EGR นะครับผมเดิมโรงงานเอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้องครับอ้าวผ่อน5,000 FC เสี่ยยะให้กำลังใจเสี่ยยะทีมงานเสี่ยบิ๊กสระแก้วเสี่ยเกษมรถซิ่งเสี่ยยะบ้านท่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้แชร์ให้เสี่ยน้ำเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว